ที่ประชุมของวุฒิสภาครับมีศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานั้นเป็นประธานการประชุมนะครับโดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมได้มีการแจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งครับ 1ก็คือพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด 2พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก 3พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ 4พลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศและ 5ครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นสมาชิกวุฒิสภาคนใหม่ครับโดยแทนตำแหน่งของพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกมนัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศและพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติภายหลังที่เกษียณอายุราชการครับจากนั้นนะครับประธานวุฒิสภาได้นำกล่าวคำปฏิญาณตนต่อที่ประชุมวุฒิสภาก่อนปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 2560 ในมาตรา 269 นะครับ